สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสนาลิงสะอื้นอ่วมหนักวิลล่าโมรีดาน้ำทะลักเหมือนป่วยรุนแรงถึงกับร้องฮือโดนหนักเสนาลิงสมเกียรติจันทร์พรามก่อนหน้านี้เพิ่งโพสต์ภาพรีสอร์ทสวยวิลล่าโมรีดารีสอร์ทที่สวนผึ้งราชบุรีสภาพน้ำบ่าน่ากลัวพร้อมเผยว่าเราจะรอดไหมน้ำมาอีกแล้วฮือฮือพี่พายุครับลดกำลังลงเถอะครับไปตกหลังเขื่อนไปตกที่แล้งๆเถอะครับขอละ #เราต้องรอดก่อนจะโพสต์สภาพล่าสุดน้ำไหลทะลักท่วมแล้วพร้อมเผยว่าวิลล่าโมรีดาของฉันเมื่อก่อนเธอเคยสวยสง่าแต่ตอนนี้เธอเหมือนป่วยขั้นรุนแรงน้ำท่วมปอดรอการรักษาฉันไม่รู้จะช่วยเธออย่างไรในตอนนี้หนักกว่าทุกปีอ่วมกว่าทุกปีท่วมกว่าทุกปีได้แต่นั่งดูน้ำขึ้นและภาวนาว่าอย่าขึ้นมากกว่าเดิมตอนนี้ก็เริ่มทรงและลดลงเรื่อยๆรอแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวที่ช่วยดลบันดาลให้ฝนที่ตกหนักค่อยๆเบาลงสาธุโดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมากอาทิสุนารีราชสีมาเข้ามาให้กำลังใจว่าโหท่วมจนได้สู้ๆนะหนูเป็นกำลังใจให้นะมิกบรมวุฒิเข้ามาคอมเมนต์ว่าสู้ๆนะครับพี่เป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ